ลืมไป โอ้ย ลืมไปว่าพูดได้ งั้น เข้าเกมกันเลยค่ะทุกคน แบบเลย โอ้ย skip ก่อน skip ได้เลยค่ะ เฮ้ยเหนียวแล้ว เมียว ลืมกด ดูจะได้ไหม มาในวงกลมให้ดูว่าต้องคุยกับใครบ้าง คุยได้แค่ห้าคนนะ ให้เราเดินไปตรง ให้เราเดินไปเนี่ยเปิดประตูแล้วก็ออก นี่จะสอนเล่น มันเขียนว่าให้เราไปคุยกับคน คนอื่น ห้าคน คุยกับใครก็ได้ นะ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  เดี๋ยวมาให้ดูว่าจะใครคุยกับใครได้บ้าง นี่คุยกับคนนี้ได้ คนนี้เลย คนนี้ได้ แล้วก็คุยกับคนนี้ แล้วจะคุยตามจะอันนี้ คนนี้ แล้วก็คนนี้ คนนี้คุยไม่ได้นะคะ มา คนต่อไป คนนี้คุยได้ กดดูดข้ามมาเลยค่ะไม่เก็บเลยละ คนนี้กับคนนี้คุยได้นะคะ คุยให้ลงคุยเขาให้คุย นี่มันจะมีให้แบบนี้ เรากดคุยได้ มาเดี๋ยวให้ไปดูอีก ขอไปหาคุยก่อน แล้วนี่มันจะมีให้เราบอกว่าจะคุยกับใคร จะคุยกับดาก่อน ได้สองคน นี่คุยคนนี้ได้ นี่คาบอย เอคาบอย แล้วก็อีกคนนึงคุยได้ อยากให้ดูมันนี่มันนี่ นี่ คุยกับเด็กคนนี้ มา ต่อไป มาที่โรงเรียนนี่ อันนี้เป็นโรงเรียนนะ เดินเข้าไปเลย ฉันจะ ติดต้นมันละคือ cutscene นะ นี่เราจะเดินมาแบบนี้ อันนี้ cutscene คนไหนที่ไม่ได้พูดนะคนนี้คนนี้ชื่อเดวิด ให้เรากดนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย อืมให้เราเดิน เดินไปช็อป เดินไปช็อปนะ ช็อปคือตรง ช็อปคือตรงนี้นะ เอ้ยไม่ใช่สิ ช็อปตรงนี้ ช็อปปิ้ง นี่ ตรงนี้เลย ช็อป ช้อปปิ้ง จบ ไม่ใช่ใครแม่คนไหนก็แม่นะจ๊ะ นี่คือแม่นะคะ นี่คือแม่ของรุ่นเรา คุยกับแม่ได้ไหม เดี๋ยวนะ แม่ แล้วก็จะไปเจอกับพวกนี้ เดี๋ยวนะโอเคค่ะ ก็จะไปแบบดีกว่า เกมนี้อาจจะนานค่ะ ไม่รู้ว่าตัดเป็นวิดีโอยังไงตัดไม่เป็น คือพวกเนี้ยคือพวกบูลลี่ บุกมาบูลลี่พวกเราเนี่ย เรา คือตัวเรา ที่เล่นอยู่เราจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เลยที่เราเป็น เราจะโดนเราจะโดนพวกนี้บูลลี่ มา กลับ มา อันนี้คือบ้านหลังแรกหลังแรกตรงนี้คือบ้านหลังก่อนค่ะ บ้านเราตรงตรงนี้ ไม่ต้องเดินตามทางก็ได้ มา มาที่เตียง มาที่เตียงตรงนี้ ไม่ต้องไปกดนะ มันจะเป็นแถบดำๆ นี่ ก็จะคุยกัน นี่คือเราเลยชื่อเรา ให้ให้อ่านชื่อออกก็อ่านไปนะ อยากรู้ไหมเสียงนาฬิกาตรงไหนเนี่ยเสียงนาฬิกาปลุก โต๊ะ เราก็คอยต้องกดตรงนี้ด้วยหรือไม่ก็กดตรงอื่นได้ ให้อ่านไม่ออกก็ข้ามไปเลย แล้วเราก็จะมาถึงความฝันแบบนี้ นี่คือความฝันเรานะ นี่คือจุดสปา เราต้องมาเดินมาเก็บตรงนี้ เราต้องมาเก็บอันนี้ ตะเกียง นี่ ตะเกียงก็จะอยู่ข้างๆตัวนี้เลย ดอกไม้เพียบเลยนะ ใครกลัวก็สามารถนั่งได้ เดี๋ยวจะตัดด้วยนะ โอ้ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวจะตัดคลิปนะ มาทุกคนเราเจอกับคนนี้ค่ะ ใครที่ดูคลิปครั้งที่แล้วไม่ได้นั่นนะคะมันมันคลิปมันสั้นเกินไปค่ะเอ้ยมันยาวเกินไปมันเผลอว่ามันวิดีโอ นี่ มันจะให้เราเลือกว่า เราจะไปนั่งด้วยหรือจะไปแจ็คด้วย แต่ถ้าฉันจะไม่นั่งด้วยอยู่แล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหน้าแบบนี้แหละ อืมไม่รู้นะ ไปกันค่ะ เดินนะคะ ตัดด้วยตัดนะคะจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป นะคะเราใกล้จะถึง เปลี่ยนเปลี่ยนโลแหงก่อนไป โอ้ยนะ อันนี้คือเปลี่ยนโลนะคะ มา อันนี้คือพ่อ คือพ่อของตัวละคร เสียงเบาหน่อยทุกคนได้ยินใช่ไหม เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยอยากฟัง คนดูอยากฟังเสียง อันนี้ลงใหม่นะคะ ลงใหม่มันก็เลยแบบนี้ อันนี้คือ ลูกตานะคะลูกตาลูกตาลูกตา ไอ้นี่ที่ไหน ไม่ลูกศรชี้ด้วย ของในบ้านแล้วนะ มากดปุ่ม ปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะปุ่ม เราต้องเอาอันนี้ ลงนะคะ เดี๋ยวบอกไป เราต้องเอาอันนี้ มาไว้ตรงนี้มาไว้ตรง เราต้องเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ซึ่งควรเราจะถามว่ามันไปยังไงโดยที่มันติดอย่างนี้ใช่ไหม มีทาง นี่ค่ะมันมีทางล็อบบี้ค่ะ มันจะให้เราพายกระโดดไป แล้วจะกระโดดยังไงมันไม่มีที่ มันไม่มีที่กระโดดเลย มาจะสอนค่ะโดดปุ๊บก็มากระโดดได้ค่ะ ต้องมากระโดดกันค่ะ สีไม่เหมือนกันนะคะดูดีๆค่ะ นี่ มันจะมามีอะไรมีปุ๊บนะคะ เนี่ยมันจะมี มันจะมีอันนี้มา ปุ๊บ ไปโดดไป แล้วเราไปจะกลับยังไงอะ คนโอจะถามว่าเดินไปตรงนั้นแล้วจะกลับยังไง เดี๋ยวประตูนั้นอะ เดี๋ยวประตูนั้นมันก็เปิดค่ะ อย่าทำให้ดู ที่เรามันเล่นแล้วมันไอ้นั่นไง แก้มือค่ะ ที่แล้วเล่นไม่จบ อืมประตูเปิดเนี่ยประตูเปิดตอนนี้ก็หาย แบบนี้ไหมคะว่า โดดมาแล้วตรงนี้จะมี มันจะมีที่กระโดดให้ ไหม มันจะมีปุ่มกระโดดให้ไหมมาดูกันค่ะ ปุ๊บ ดูสิ มีปุ่มกระโดดอยู่ค่ะ อืมเป็นไงล่ะไปไม่ได้ แล้วมันไปทางสีขาวไม่ได้หรอคะมาค่ะนี่ค่ะมันไปทางสีขาวไม่ได้ค่ะ ต้องไปตามสีดำค่ะ ก็ทางสีขาวก็คือแก้ ไปไปได้ กินมันมีสีดำ ถ้าอยากถามอะไรถามในคอมเมนต์นะคะไปตอบในคอมเมนต์เดี๋ยวไปตอบในคอมเมนต์นะ ถ้าอยากถามอะไรมีคำถามเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวไปตอบให้ในคอมเมนต์ อันนี้เป็นหมาฝรั่งนะคะ นะคะ แล้ว นี่นะคะ ตัวที่มันเป็นสีเหลืองนะคะมันจะเป็น อะไรที่เกี่ยวกับเกมค่ะ เนี่ยเราจะไปเหยียบตรงเนี้ยไม่ใช่ เราจะไปเหยียบตรงนี้ เขาซีนมา นี่ อยากให้เล่นแบบอะไรบอกนะคะ ให้เราไปเหยียบอันนี้ถูกต้องค่ะ มันจะมีบอกตรงนี้ ไม่มีเหยียบกับตรงนี้เลย ขอโทษนะคะเมื่อกี้พูดไม่ได้ งั้น ไปกันต่อค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ จากอยากหน้าจะมี ข้างหน้าทางผ่านระวังจาก คำเตือนมีมีจำสแกร์ค่ะ ให้ปิดปิดไม่ถึง ปิดตาหรือ ไม่ดูเลยก็ได้ค่ะ แถมแถมมันก็มี จำสแกร์ค่ะ โปรดระวังค่ะ จะตัดให้เลยค่ะ ล้อเล่นค่ะ ตัดแค่แป๊บเดียว แต่แล้วนะ ขอตัดไปตอนถึง